ลัคนาราศีตุลจะมีโอกาสดีๆทางการเงิน มีมุมที่ดีในเรื่องของเงิน ดาวการเงินโคจรอยู่ในจุดสุภะ ดาวศุกร์โยกหลังดาวการเงิน นะมีมุมดีๆในการล่อเงินในการก่อเงินนักค้านักขายนักลงทุน ต่างๆนะครับ มีมุมดีๆแน่นอนในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายน สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ชัยเสริฐกิ่งเพชร ที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนาราศีตุล ในช่วง สิบหกถึงสามสิบ เมษายน ชะตาการงาน ชะตาการเงินความรักสุขภาพโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับคุณตลอด ท่านใดที่เข้ามาชมผมครั้งแรกอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ชาวลัคนาราศีตุล นะครับ ดาวศุกร์คือดาวประจำตัวโคจร เล็งดวงชะตา ได้ตำแหน่งปะและตำแหน่งพินทุบาท นะครับ แต่ด้วยความที่เป็นดาวสุภเคราะห์นะครับยังอำนวยโชคได้นะครับนะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ดวงบอกว่านะครับช่วงเดือนนี้ คุณจะมีกิจกรรมสังคม กิจกรรมเป็นหมู่คณะ หรือมีกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น อาจจะเป็นกิจกรรมที่ผ่อนคลาย ทางจิต หรือเป็นลักษณะของมีโอกาสได้เสพดนตรีศิลปะ ได้ไปในที่พึงพอใจทางจิต มีการเดินทางไกล นะได้ไปนอนที่อื่น หรือแม้กระทั่งมันแปลว่ามีเหตุการณ์ให้เดินทางไกลแบบคาดไม่ถึงสำหรับท่านที่ไม่ได้วางแผน ดวงดาวยังเอื้ออีกอย่างหนึ่งว่านะครับ ดาวศุกร์ตรงนี้นะครับที่เล็งดวงชะตานั้นนะครับ จะมีเรื่องร้อนรนทางจิตนะครับ กับเพศตรงข้าม มีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งกับเพศตรงข้ามนะครับ ก็ได้นะครับนะในดวงในดาวจะมีเรื่องให้เพศตรงข้าม ให้คุณต้องไปคิดในเรื่องของคนอื่น ของกลุ่มคนของเพศตรงข้าม นะครับ มีกิจกรรมเป็นกลุ่มเป็นก้อนให้ได้ทำนะครับ มีงานเพื่อสังคมหรือว่ามีงานร่วมกับผู้อื่นนะครับ หรือได้ไปช่วยงานคนอื่น นะดวงดาวยังเอื้ออีกอย่างหนึ่งว่านะครับ ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนคู่มิตรนั้นนะครับทำอะไรต่างๆ คุณยังได้รับการสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือ หรือแม้กระทั่ง ตัวคุณนั้นนะครับ นะขอความช่วยเหลือจากใครนั้นมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือในดวงชะตา คุณจะใฝ่หาลาภผลใฝ่หาผลประโยชน์มากขึ้น นะครับ คุณจะโฟกัสไปในเรื่องของรายได้พิเศษ หรือรายได้เสริม หรือแม้กระทั่ง ทำอะไรต่างๆ มักคิดถึงนึกถึงผลประโยชน์ที่จะตกมาสู่ตัวคุณ จะมีเหตุการณ์ให้คุณใจร้อนรุ่มร้อนทางจิต นะครับต้องระวังอารมณ์ทางจิตให้ดี มีโอกาสหุนหันพลันแล่นหรือว่าแม้กระทั่ง นะครับมีคนทำให้คุณอารมณ์ร้อนเกิดขึ้นได้ในดวงชะตา มีเหตุการณ์ให้คุณนั้นเสพข้อมูลข่าวสารมากขึ้น มีเหตุการณ์ให้คุณนั้นอ่านมากขึ้นเขียนมากขึ้นมีการจัดการเกี่ยวกับเอกสารนะครับบางท่านจะได้ เสพองค์ความรู้เสพวิชาการนะครับในดวงในดาวนั้นคุณจะทำอะไรต่างๆรวดเร็วปราดเปรียวมากขึ้นกระฉับกระเฉงมากขึ้นด้วยในดวงชะตา ในความเป็นไปในชีวิตของคุณนั้น ดาวศุกร์กับดาวพุธร่วมกันเป็นดาวคู่ธาตุน้ำดาวประจำตัวมีดาวพุธเข้ามาเสริมนะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับแล้วก็ดาวศุกร์ก็ถูกดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดร่วมละร่วมตัวฉะนั้นแล้วศุกร์ที่เป็นปะตรงนี้จะมีแรงมีกำลังเพิ่มขึ้นฉะนั้นการขับเคลื่อนความทะเยอทะยานต่างๆของคุณจะมีมากขึ้นอารมณ์เชิงบวกอารมณ์เชิงทำให้จิตใจนั้นมีแรงขับเคลื่อนในการทำอะไรต่างๆหยิบจับทำอะไรต่างๆให้มีความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นในดวงชะตา นะครับบางท่านที่ทำงานอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการต่างประเทศหรือมีการเดินทางไกลในช่วงนี้นะครับมีมุมที่จะแคล้วคลาดปลอดภัยมีความสำเร็จ หรือมีการดีลงานหรือทำอะไรต่างๆนะครับจะมีความสำเร็จต่างๆตามมาหรือมีการคุยงานตกลงงานต่างๆนะครับมีมุมที่จะมีความสำเร็จนะครับดาวบอกว่าคุณจะได้พบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะได้ขอพรคุณจะได้ไปในสถานที่ เป็นเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับสถานที่เกี่ยวกับศาสนาสถานที่ที่เกี่ยวกับวิถีทางจิต จิตวิญญาณหรือคุณจะไปข้องเกี่ยวกับจิตวิญญาณได้อ่านได้เขียนได้เสพอะไรต่างๆเกี่ยวกับจิตใจจิตวิญญาณ นะครับมีโอกาสพบศาสนาหรือแม้กระทั่งมันแปลว่ามีโอกาสพบคนแก่คนเก่าที่เคยได้เจอเจอมาแล้วกลับได้เจอเจอกันอีกนะครับ ช่วงนี้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะให้คำปรึกษาช่วยเหลือสนับสนุนในกิจกรรมในความเป็นไปในชีวิตของคุณเป็นอย่างดีนะครับ นะในดวงในดาวนั้นนะครับ ตัวคุณนั้นแหละจะเป็นบ่อกเกิดแห่งโชคลาภต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เลขนำโชคจะเป็นเลขเกี่ยวกับตัวคุณเลขเกี่ยวกับคู่ครองคนรัก นะครับ นะดาวลาภะเป็นมหาอุดฉะนั้นเรามีโอกาสจับโชคใหญ่ นะครับหรือว่าท่านที่ค้าขายท่านที่ทำธุรกิจดาวการเงินก็โคจรอยู่ในจุดสุภะ นั่นหมายถึงว่าการเงินถ้าขาดเงินจะมีเงินเข้า นะครับถ้าดาวการเงินอยู่ในจุดสุภะในราชชะตาผู้ใดนะมันมีโอกาสที่จะได้เงินจากต่างประเทศหรือแม้กระทั่งมันมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จต่างๆในเรื่องของเงินวันเดือนใดขาดเงินจะได้เงินฉะนั้นเมื่อจรลีเข้ามาตรงนี้นะครับ นะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลที่รอเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่รอเงินจากสถาบันทางการเงินหรือขาดเงินอยู่จะมีเงินเข้ามีโอกาสบางอย่างทางการเงินเข้ามาสู่ตัว นะเลขอายุพศเกิดวันเดือนปีเกิดทั้งตัวเราและคู่จะออกสลากกินแบ่ง นะลองซื้อลองเสี่ยง เลขนำโชคหนึ่งหกสี่ศูนย์นะครับนะชาวลัคนาราศีตุลเอาคำพยากรณ์ตรงนี้ไปล่อจิตใจไปสร้างโอกาสต่างๆนะครับนะให้เกิดขึ้นกับดวงชะตา ช่วงนี้เซนส์ลางสังหรณ์ของคุณจะแม่นยำ นะครับ มีโอกาสที่จะปรึกษาหารือ เรื่องเงินกับผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับหรือว่าใช้เงินไปกับการทำบุญการเดินทางไกล ใช้เงินไปกับการศึกษา เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองไม่ทางตรงก็ทางอ้อมก็ได้ตรงนี้แม้กระทั่งการเสียเงินไปกับเพศตรงข้ามหรือใช้เงินไปกับกิจกรรมเกี่ยวกับสังคมหรือเป็นหมู่คณะ นะครับ เกิดขึ้นในดวงชะตาดาวพฤหัสบดียังโคจรอยู่ในมุมปุตตะ ท่านใดรอการปั๊มบุตรหรือกำลังจ้างบริวารนั้นจะได้บริวารที่ดี นะครับได้บุตรที่เป็น บุตรที่ดีเทวดาอำนวยมาเกิดนะครับนะดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าเรือนปุตตะและเรือนอารมณ์ตรงนี้ นะครับส่งผลให้วิถีความเป็นไปในชีวิตถ้าคิดลบจะมีวิถีแรงแรงเหวี่ยงบวกๆเข้ามาสู่ตัว นะครับบางทีจะมีเรื่องเครียดเรื่องวิตกบ้างนะชาวลัคนาราศีตุลในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนนะครับให้คิดบวกเข้าไว้จะเกิดสิ่งที่ดีเข้าสู่ชีวิต นะการผลิดอกออกผลถ้าใครคิดจะทำโปรเจกต์ใหม่นะครับหรือว่าลงทุนอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ต้องบอกว่าจะมีมุมเป็นไปในทางที่ดีแน่นอน นะครับนะระวังรายจ่ายบ้างนะดาวอังคารกับเสาร์เนี่ยนะครับทำมุมเป็นอริมรณะแก่กันอยู่นะครับรายจ่ายต่างๆของคุณจะค่อนข้างเยอะนะครับนะในดวงบอกว่าคุณจะได้ไปในที่แปลกๆหรือได้ทำอะไรใหม่ๆได้ศึกษาอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยได้ศึกษาด้วยนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนในความรักนั้นนะครับมีโอกาสพบต่างชาติต่างภาษาหรือพบเจอใครบางคนอาจจะพบที่วัดที่สถาบันการศึกษาหรือแม้กระทั่งมีการเดินทาง ไกลกับคู่ครองก็ได้นะครับหรือว่ามีการเดินทางไกลกับเพศตรงข้ามนะครับบางท่านนั้น นะครับจะมีคนมาชอบคนมาจีบ หรือแม้กระทั่งมันแปลว่า จะมีคนมีความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้นำเข้ามาชอบก็ได้ในดวงชะตา นะครับ นะในดวงมันยังเอื้ออีกอย่างหนึ่งว่านะครับมีโอกาสเกิดรักลับๆรักที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นรักที่เปิดเผยไม่ได้หรือมีใครเข้ามาช่วงนี้มันกลับยังเปิดเผยไม่ได้มีเหตุบางอย่างให้เปิดเผยเออกระเลิกในความสัมพันธ์นั้น ไม่ได้ นะครับนะมีโอกาสเจอคนรักเก่าเจอแฟนเก่านะหรือว่ามีเหตุการณ์ให้จิตของคุณนะไปนึกถึงสิ่งเก่าๆนะมีบางอย่างมากระตุ้นจิตให้คุณนึกถึงสิ่งเก่าๆแม้ไม่อยากนึกถึง นะครับนะในดวงชะตามันยังแปลว่าแฟนคุณจะเจ็บป่วยสำหรับคนมีคู่นะครับนะวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ